นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพสังขาราอนิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จะได้ แสดงพระสัทธรรมเทศนา อันเป็นหลักคำสอนของพระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเราชาวพุทธบริษัททั้งหลาย เพื่อส่งเสริมเพิ่มพูน ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา เนื่องในงานฌาปนกิจศพของคุณแม่วนารัตน์ ประสานเนตร ซึ่งก็ มีเจ้าภาพ ดังต่อไปนี้ ก็มีคุณพ่อคำสิงห์ ประสานเนตร ปู่ นายวรศาสตร์ประสานเนตรสามี นายถาวร นางสมบัตินิยมนา พี่เขยพี่สาว นางสาวสุภลักษณ์ นายณรงค์ชัยพึ่งภูมิบุตรีบุตรเขย นางสาววรรณลักษณ์ นายจักรพันธ์ พวงสมบัติบุตรีบุตรเขย นายสุภวัฒน์ ประสานเนตร บุตรชาย พร้อมด้วยญาติพี่น้องและบุตรหลาน ญาติสนิทมิตรสหายทุกๆคน ที่มาร่วม กันเป็นเจ้าภาพ มาส่ง ร่าง ที่ไร้วิญญาณ ของ นางวนารัตน์ประสานเนตร ซึ่งก็ถือว่า เป็นการมาส่ง ครั้งสุดท้ายให้กับเรา ซึ่งเราก็มี อายุ เป็นนำเฮานี่53 ปี ก็ถือว่า อายุกำลัง ที่เข้าวัยชรา ก็เรียกว่าไว้ความเฒ่าความแก่ กำลังสร้างเนื้อสร้างโต สร้างพุ้นละ สร้างจนรวยแล้วพุ้นละเนาะ <laughs> สร้างจนรวย แต่ว่าก็ธรรมชาติ ธรรมดา ของสรรพสัตว์ในโลกนี้ บ่ว่าที่เป็นสิ่งมีชีวิต หรือว่าสิ่งบ่มีชีวิต ล้วนตกอยู่ในใต้กฎพระไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา คือความบ่เที่ยงแท้แน่นอน เรื่องที่เป็นเฮาเป็นเขาเป็นสรรพสิ่งที่อยู่ในโลกเนี่ย เกิดมาแล้วเนี่ยต้องอยู่ในกฎนี้ หนีบ่พ้น แล้วผู้ใดเป็นคนค้นพบ มันก็มีมาก่อน แต่ว่าพระพุทธเจ้าของเฮานี่ จั่งว่าเพิ่นเป็น ก็เรียกว่าเป็นผู้รู้ 2,000 กว่าปี บ่แม่นว่าที่ปุ๊บปั๊บรู้เนี่ย เพิ่นรู้ของเพิ่นนี่ ก่อนนั้นมีบ่ ก่อนที่พระพุทธเจ้าสมณโคดมที่รู้เนี่ยมีบ่ มีก่อนมันนั่นอีกสามพระองค์ พระพุทธเจ้าในกัปของพวกเฮานี่ต้องมีห้าพระองค์เนี่ย ของเฮานี่องค์ที่สี่ เพิ่นรู้มาแล้วสามองค์เนี่ย แล้วก็องค์ที่ห้า หลังจากคำสอนหรือว่าพุทธศาสนาเบิดไปจากโลกนี้ โลกนี้เลย ประมาณเพิ่นตั้งศาสนาของเพิ่นไว้นี่ 5,000 ปี แต่ว่าอายุของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีแค่ 80 ปี เพิ่นเอาของจริงมาสอนเลย แต่ว่าเราสามารถที่จะให้อายุของเราได้อยู่เป็นกัปๆ ก็อยู่ฮอดพวกเฮานี่ก็ได้ แต่ว่าถ้าอยู่ได้ก็ได้อยู่อย่างนั้นเนาะ เพราะว่าคนรุ่นเราก็ตายหมดแล้ว ก็ได้เห็นเป็นคนฆ่าพระพุทธเจ้านะ ก็ดีเลยเขาก็ได้บ่เชื่อแล้วนะ ก็นั้นเพิ่นเหลือไว้แต่ธรรมกับวินัย เป็นศาสดา เป็นคำสอนของเพิ่น เพิ่นบ่จำเป็นจะต้องมาเอาร่างกาย รูปนามนี่ ธาตุสี่ขันธ์ห้านี่ไว้จนฮอดพวกเฮาดอก เพราะว่าที่ฮอดที่บ่ขัง ฮอดที่บ่มีคนเชื่อพุ้นน่ะ แต่ว่าถ้าเรายังอยู่ เพราะว่าที่บ่มีคนรู้จัก แต่ว่าเพิ่นนี่ฉลาด พระพุทธเจ้านะ เพิ่นเอาคำสอนไว้ เอาไว้ในไส เพิ่นก็แฝงไว้ เอาไว้ในกายในใจของเฮานี่แหละ พระไตรปิฎก แบบนี้เพิ่นว่า ไตรปิฎกก็คือสามอย่าง เอาไว้ในกาย ไว้ในวาจา ไว้ในใจของคนนี่แหละ จนได้ 2,500 กว่าปี แล้วก็ไปอีก 2,500 กว่าปี ก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเฮา อย่างน้อยๆ เฮาเกิดมายุคนี้สมัยนี้ก็ยังได้ยินคำสอนเรื่องหยัง ก็เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เพิ่นบ่ได้สอนเรื่องที่เกินความเป็นจริงเด้ เพิ่นสอนเรื่องความบ่เที่ยงแท้แน่นอน โดยเฉพาะกับร่างกายของคน กับธาตุสี่ของคน ขันธ์ห้าของคน คือสอนคนนี่แหละ เพิ่นรู้เรื่องนี้แล้วเพิ่นก็มาสอน แต่ก่อนนั้นเพิ่นฮู้บ่ เพิ่นบ่ฮู้ ก่อนนั้นอีก 36 ปีเนี่ยเพิ่นบ่ได้ฮู้จั่งซี้ดอกเด้ เพิ่นก็เป็นนักปฏิบัติธรรม ออกบวช เข้าป่าเข้าดง กินบุญ กินในป่า กินดุงกินเย็น อดข้าวอดน้ำ จนเหลือแต่กระดูกว่านั่นน่ะแหม พอเพิ่นมาตรัสรู้เนี่ย อ๋อ ธรรมะแท้ๆ เนี่ยมันอยู่กับเจ้าของนี่เอง อยู่กับกาย อยู่กับใจนี่เอง พอเพิ่นมาฮู้ปั๊บ เพิ่นก็ว่า พอตรัสรู้เรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็ว่า เอ๊ะ เฮาก็เป็นคน พระพุทธเจ้านี่เป็นคนคือเฮาเด้ บ่ใช่ว่าเป็นเทพ แต่ว่าเป็นสมมุติเทพ คือเป็นกษัตริย์เลย เป็นสมมุติเทพ ในร่าง ในอัตภาพเป็นมนุษย์ คือเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้นเอง แต่ว่าอวัยวะทุกอย่างนี่ก็คือเฮาเบิด แต่ว่าเพิ่นก็ดีๆ กว่าเฮาแน่ เพิ่นนี่มีรูปลักษณะที่งาม 32 อย่างนี่แหละ งามเฮา เพิ่นเฮ็ดบุญไว้หลาย เพิ่นสืบค้นประวัติเพิ่นนั่นน่ะ เพิ่นพร้อมทุกอย่าง ก่อนที่เพิ่นมาเป็นพระพุทธเจ้า เนี่ย คำสอนเนี่ยก็มาฮอดพวกเฮา สอนแล้วก็ มันก็บ่มีเรื่องอย่างนี้มากมาย แต่ว่าคนเฮาน่ะถือว่ามันยาก ที่จริงถ้าเฮาสนใจใส่ใจน่ะ มันบ่ยากเลย ถ้าเว้าตามหลักน่ะ มันบ่ยากส่ำเสี่ยต้อยกับคุณนายวนาลาเฮ็ดธุรกิจส่ำเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้ามันอยู่ในกาย แต่ว่าเฮาหั่นมองข้าม อันนี้เป็นเพราะว่าบุญบารมีเฮายังบ่ถึง ถ้าเป็นดอกบัว มันก็ว่าดอกบัวสีเหลา เฮาอาจจะบ่แม่นจำเพศที่อยู่บัวพ้นน้ำ อยู่เป็นบัวกลางน้ำ บัวอยู่กับโคลน ยังบ่โผล่ขึ้นจากน้ำมาได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ว่าบุคคลใดถ้าเป็นบัวปิ่มน้ำ บัวพ้นน้ำเนี่ย ที่ได้ยินคำสอนคำเทศน์อยู่ไสนี่ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิต สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพิ่นก็บ่ได้สอนเรื่องหยัง ก็คือสอนเรื่องความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของร่างกายนี่แหละ เป็นร่างกายคนเฮาเนี่ยเห็นบ่ เกิดมา อย่างคุณนายวนารัตน์เกิดมาจากแม่ใหญ่ไก่พ่อใหญ่วัด ก็ใหญ่มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 จนอายุฮอดวัยนี่แหละ 53 ปี ก็ได้เจ็บไข้ได้ป่วย ก็จากสามี จากลูก จากหลาน จากญาติสนิทมิตรสหายไปด้วยโรค แล้วพระพุทธเจ้าก็ยังเน้นลงอีก ร่างกายของคนเฮาเนี่ยว่ามันเป็นคลังของโรค แต่ว่าเว้าสมัยใหม่ก็คือเป็นคลังของโรค ถ้าเป็นระดับประเทศก็คือเป็นกระทรวงการคลัง เดี๋ยวคือจะกระทรวงการคลังบ่ มีเงินอยู่นั่นเบิด ร่างกายของเฮานี่คือกัน จิตใจของเฮานี่ ก็เป็นคลังของโรค เบิ่งว่ามันบ่ได้นะ มองด้วยร่างกายของมันนะ ถ้าทั้งผิวหนังก็เป็นโรคผิวหนัง ทั้งแข้วก็เป็นโรคฟัน ทั้งตาก็เป็นโรคตา ตับไตไส้พุง เลือดเนื้อ ที่อย่างด้วยสรีระร่างกายของมันเป็นคลังของโรค แต่ว่าโรคนั้นมันอาจจะบ่มาพร้อมกัน มันก็สิมาตามวัย ถ้าเป็นเด็กน้อยก็ส่วนมากก็จะเป็นไข้หวัด อีสุกอีใสนะ หรือว่าเป็นโรคบ่ร้ายแรง พออายุขึ้นมาอีกก็เป็นโรค พอเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นโรคสิว หน้าก็เป็นดอก หน้าก็เป็นสิว เป็นตุ่มเป็นหนอง ใหญ่ขึ้นมาอีกก็เป็นโรคนั่นโรคนี่ โรคเบาหวาน เดี๋ยววันนี้พวกเจ้าเป็นทุกโรค <laughs> โรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไขมัน นี่เฉพาะโรคทางกายเด้อนะ โรคเจ็บแข้ง โรคเจ็บขา นะ โรคสารพัดโรค ถ้าเป็นโรคมะเร็งก็อย่างคุณนาย <laughs> วรรณรัตน์ ส่วนมากโรคมะเร็งเนี่ยจะเป็นโรคมะเร็งตับ โรคมะเร็งปอด โรคมะเร็งในเม็ดเลือด โรคมะเร็งใน โอ้ ในหลายโรคเนาะ คุณหมอเนาะ มันนี่เป็น เขาก็ดีมีกำหนดเวลาให้ บางคนเขาก็ให้ 6 เดือน อยากกินอันใดก็กินซะ อยากเที่ยวก็เที่ยวซะ อยากไปไสก็ไป อยากทำบุญก็ทำ อยากเข้าวัดก็เข้า <laughs> หมอก็สิบอกนั่น บางคนก็ใจเด็ด แต่บางคนน่ะบอกมาโลดหมอ บางคนก็บ่กล้าบอก บอกแต่ผัว บอกแต่เมีย บอกแต่ลูก บอกแต่พี่แต่น้อง ย้านคนป่วยทำใจบ่ได้ แต่ว่าเป็นโรคจั่งซี้มันก็ทำใจบ่ได้ แต่มันเอง โดยเฉพาะโรคร้ายโรคแรง แต่ว่าบางคนนี่ทำใจได้ บอกมาโลด ถ้าเป็นนักปฏิบัติจั่งหลวงพ่อล้วน บอกมาเลยหมอว่าผมเป็นโรคหยัง เขาบอกว่าหลวงพ่อก็เป็นโรคมะเร็งปอดนั่นแหละ แต่มันกินปอดอยู่เบิดแล้ว ว่าซั่น มันบ่ได้กินปอดได้ โรคมะเร็งปอด ก็ว่ามันกินกระดูก แม่นบ่ มะเร็งปอดเนี่ยมันกินกระดูกเนี่ย ล้มบ่ได้ พวกนี้ล้มมันคือกระดูก มันคือจั่งเฮากินผงชูรสนี่อย่างกระดูกมันพอน มันกระดูกอย่างที่บ่มีแคลเซียม มันเนี่ย มันนี่อ่อน มันเปราะ พอล้มแล้วก็หักเลย มันบ่มีความแข็งแกร่งในโรคมะเร็งปอด เพราะฉะนั้นโรคมะเร็งปอดนี่กินปอดบ่ได้ บางทีมันกินปอดบ่ลง ไปกินกระดูกไปก่อน กินกระดูกปวด เนี่ยลักษณะนั้น ก็เรียกว่ามันเป็นคลังของโรคเนี่ย พระเจ้าเพิ่นว่า นี่โรคทางด้านร่างกายเนี่ย จับไปทั่วหม่องใดเป็นได้หมดเลย เพียงแต่ว่าไผที่เป็น ไผบ่เป็น ไผที่ยกเว้นบ่ยกเว้นนะ แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัย ว่ามันได้เกิดมาจั่งใด แม้แต่อาตมานี่ก็ยังบ่ได้เป็นโรคอันใดนี่ เป็นมันก็ได้เป็นเลย นี่คือสรีระของเฮา รูปนามของเฮา รูปของเฮา ธาตุของเฮาเนี่ย มันเป็นรังของโรค เพราะฉะนั้นนี่ พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าแล้วมาสอนว่ามันบ่เที่ยง ฉะนั้นร่างกายคนเฮาเนี่ยที่เกิดมาดี เกิดมางามปานใดเนี่ย พอฮอดจุดหนึ่งเนี่ยมันก็สิเสื่อม นางงามจักรวาลเป็นจั่งใดพระเจ้าว่า นางงามนางสาวไทย เทวดาราทั้งหลาย สุดท้ายก็แพ้สังขาร คือแพ้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็ต้องเสื่อมไปตายไปจากโลกนี้ คือร่างกายของเราเนี่ยมันเป็นร่างของโลก แล้วอีกในร่างกายเนี่ยมันก็เป็นคลังของโรคอีก คลังของโรคในร่างกายเนี่ยมันมีใจ คือจิตนี่แหละ มันคิดได้ไปได้มาได้ ก็เรียกว่าจิตเป็นนาย กายนี่เป็นบ่าวเนี่ย ร่างกายเขาเป็นทาสของจิตเนี่ย ถ้าจิตให้มา จิตให้ไป จิตให้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ เนี่ยก็เรียกว่าจิตมันเป็นนาย แต่ว่าในจิตเนี่ย ถ้าปกติเนี่ยมันก็บ่ค่อยมีโรคอีหยังดอก มันก็อยู่ในโลกนี่ ถ้าคนปกติธรรมดา ที่พ่อแม่เฮาให้ร่างกายมาเนี่ย บางคนก็ที่เป็นคนจิตปกติ แต่ว่าบางคนนี่ก็จิตผิดปกติ เป็นคนเครียดง่าย เป็นคนโลภหลาย เป็นคนหลงหลาย แต่ในจิตเนี่ย ในนามของเขาเนี่ยมัน อันนี้แฮ่งสารพัดโรคเดี๋ยวประเด็นมันเข้ามา โรคทางด้าน โอ้ โรคความโลภ ความโกรธ ความหลง ความอิจฉาริษยา น้อยใจ เสียใจ สารพัดเครียด โอ้ย ทุกอย่าง โรคทางใจเนี่ยมันที่หลายกว่าโรคทางกาย แต่มันที่พอๆ กัน ก็ว่ามันหลาย มันหลาย เพราะว่าโรคทางกายน่ะโดน อย่างอาตมาเนี่ย อย่างคุณนายวนารัตน์น่ะโดน ก็ได้เกิดเป็นโรค อาตมาคือกันเนี่ย ก็ได้โรคเบาหวานเนี่ยเกือบ 40 เกือบ 50 ปี เกือบ 60 ปีอะ ก็ได้โรคเบาหวานนี่ เกือบ 60 ปีก็ได้โรคไขมัน เสียน้อย เกือบ 60 ปีก็ได้โรคความดัน <laughs> โรคทางกาย แต่ว่าโรคทางจิตเนี่ยได้มาแต่น้อยเลย พวกเจ้าสังเกตว่า เป็นลูกผู้นั้น เป็นลูกผู้นี้ พ่อแม่เว้าบ่ถืกใจก็ของขึ้นปุ๊ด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  หมดแล้วเนาะ เครียดหลาย น้อยใจ เสียใจ เถียงพ่อ พ่อแม่บอกบ่ฟัง โรคทางใจ หมู่เว้าบ่ถืกหูก็เป็นแงง หมู่เว้าถืกหูก็โอ้ย ดีใจ <laughs> ว่าถ้าเขาย่องมีเท่าใดก็ให้เบิด โรคทางใจ <laughs> แล้วอิจฉาริษยาอีก เห็นเขางามกว่า เห็นเขาสวยกว่า เห็นเขารวยกว่า เห็นเขาหล่อกว่านี่ก็ทำใจบ่ได้เด้ โดยเฉพาะเห็นเขาฉลาดกว่านี่ก็ โอ้ย มันบ่ธรรมดาเด้ โรคทางใจเนี่ย มันโรคพวกนี้ อันนี้ยังบ่ทันได้เด้นะ โรคพวกนี้ยังเห็นได้ เขาเรียกว่ามืดสีดำ พวกความโกรธ ความโลภ มันมืดสีดำ มันเห็นได้ในทางใจเขาเนี่ย พวกเจ้าเห็นบ่ แต่ว่ามืดสีขาวเนี่ยบ่เห็นเด้ มืดสีขาวก็คือความหลง หลงในความรู้ หลงในยศ หลงในตำแหน่ง หลงในสรีระของเจ้าของ หลงว่า โอ้ เล็บกูคืองามแท้ พอส่องกระจก ป๊าด กูคือหล่อแท้ ส่องไปเดี๋ยวเบิ่ง ลองแล้วก็ โอ้ กูเป็นลูกคนรวยแล้วนะ โอ้ กูก็มีรถ <laughs> หลงไปเลย โอ้ หมู่พวกกูคือหลายเด้ นี่ โลกของความหลงเนี่ยมันเป็นมืด คนบ่มีปัญญาเนี่ยปล่อย แล้วก็หลงว่า หลงลงไปลึกกว่านั้นอีก ว่าจั่งใด๋บ่ ร่างกายเนี่ย บ่แก่ บ่เจ็บ บ่ตายเนี่ย บ่คิดดอกเด้ บางคนยังเด็กน้อย คนหนุ่มคนแน่น บ่มีผู้ใดคิดว่าเจ้าของสิแก่ สิเจ็บ สิตายเด้ บ่มีผู้ใดคิด เพราะว่ามันเป็นความหลง แต่ว่าถ้าผู้ใดได้ยินได้ฟังคำเทศน์คำสอนของพระสงฆ์องค์เจ้า หรือว่าอ่านตำรับตำรา เพิ่นว่าร่างกายนี่มันไม่เที่ยง จั่งเอามาเผาผีจั่งซี้ เพิ่นว่ารูปไม่เที่ยง รูปเป็นทุกข์ รูปเป็นอนัตตา จั่งซี้ เฮาบ่เข้าใจเด้ เฮาฟังซื่อๆ แต่ว่าถ้าตราบใดที่จิตเฮาเป็นสมาธิเนี่ย มันก็ได้เข้าใจ มันก็ได้มองพิจารณาเจ้าของ เฮาเบิ่งในคนอื่น พ่อแม่เฮาแก่ พ่อแม่เฮาเฒ่า พ่อแม่เฮาเหี่ยว พ่อแม่เฮาผมหงอก พ่อแม่เฮาผมขาว พ่อแม่เฮาลุกยาก ปู่ย่าเฮา หรือว่าเห็นคนไข้คนป่วยจั่งคุณหมอเนี่ย ก็เห็นอยู่ตลอดนั่นแหละ ไปโรงพยาบาลน่ะนะ ถ้าเข้าโรงพยาบาลเนี่ย ถ้าเข้าโรงพยาบาลอย่างคุณหมอเนี่ย ตามหลักมันต้องเห็นสัจธรรมตั้งแต่เป็นหมอพุ้นละ แต่เป็นพยาบาลพุ้นละ แต่ว่าบางคนเนี่ย ไปเห็นคนเจ็บคนป่วยนี่ก็เกิดปัญญาได้ ก็ยังว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เห็นคนป่วยอะไรนี่ชนะ คนป่วยพระเจ้าข้า คนเจ็บ แล้วเราก็ถาม ชนะจะเจ็บจะป่วยไหม เป็นพระเจ้าค่ะ แล้วเราสิทธัตถะจะเจ็บจะป่วย เป็นพระเจ้าค่ะ มันเกิดปัญญาแล้วสลด พวกเราก็จะเจ็บจะแก่จะตายด้วยนะ เห็นคนตายก็คือกัน บ่สนุกในการเที่ยว ในการกิน ในการเล่น ในการเพลิดเพลิน ถามนายชนะอีกว่า มีคนในโลกเนี่ย ยุคของเพิ่น 2,000 กว่าปี เพิ่นถามกลับว่าจั่งใดฮู้บ่ คนในโลกนี้เนี่ย มีคนแสวงหาที่เอาชนะความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตายได้บ่ นายชนะ บ่มีพระเจ้าค่ะ เพราะว่าบ่มีปั๊บเพิ่น แล้วก็บอกว่าเรานี่แหละคนแรกจะเอาชนะความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย พุ้นละ เนี่ยเพิ่นอายุ 29 ปี เพิ่นก็คิดเดียวชนะความแก่ความเจ็บ แต่ว่าส่วนเด็กน้อย แต่พวกเขานี่ ถ้าปัญญาบ่ฮอดก็บ่สามารถที่จะไปคิดจั่งซั้นได้ แต่ว่าเฮานี่เป็นคนมีบุญ เพราะว่าคำสอนของเพิ่น เพิ่นสอนไว้แล้ว เพิ่นบอกไว้แล้ว เพิ่นแนะนำไว้แล้ว เพิ่นเขียนในพระไตรปิฎกไว้แล้ว เพิ่นถ่ายทอดมาสู่พระสงฆ์ พระสงฆ์นี่ก็เอามาเผยแผ่ต่อ แล้วเฮาก็เผยแผ่กันเป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นรุ่น ไปอาศัยประเพณีวัฒนธรรมจั่งซี้ล่ะ เวลามีงานบุญงานบวชงานแต่งงานเจ็บงานตาย ก็อาศัยสิ่งเหล่านี้แหละ สวด เนี่ย เป็นอย่างไปสวดอภิธรรมไว้ในงานศพอย่างเงี้ย เพื่อว่าที่รักษาคำสอนที่เป็นภาษาบาลีเอาไว้ เพิ่นบ่ให้แปล ถ้าผู้ใดอยากแปลก็ไปเรียนรู้เอา รักษาไว้ เพราะว่าคำบาลีนั้นเป็นคำที่ตายโต บ่สามารถไปแปล ที่ไปแบบตีความเข้าข้างเจ้าของได้ กุศลาธัมมา กุศลาธัมมา อัพยากตาธัมมา ธรรมที่เป็นกุศลก็มีอย่างแน่ ธรรมที่เป็นอกุศลก็มีอย่าง ธรรมที่เป็นกลางๆ มีอย่างแน่ เฮาก็ไปเรียนรู้เอา เพิ่นเอาคำสอนไว้กับงานต่างๆ ถ้าเป็นคำสอนเกี่ยวกับมงคล เพิ่นก็สวดอย่างไง พวกเฮาไปสวด อเสวนาจะ พาลานัง ปัณฑิตานัญจะ เพิ่นก็เอาคำสอนนั้นบ่ต้องแปลก็ได้ เสวนาคือการไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต การบูชาบุคคลที่ควรบูชา เพิ่นเอาไว้ในมงคล 38 ประการ แต่ว่าลึกกว่านั้นอีก เจ็ดตำนาน มีบทบรรยายบุญคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพระนั่นพระนี่ เพิ่นเอาคำสอนนั่นไว้ เพื่อหยัง ก็เพื่อไว้ลูกให้หลานของเฮาในยุคเฮาสมัยเฮาเนี่ยเข้าใจ ว่านี่คือคำสอนของเพิ่นว่าน่ะมันมีมาจังซี่ ว่าเฮาจะบ่ได้ประมาท เมื่อเฮามีชีวิตอยู่เนี่ย เฮาบ่ได้ประมาทในวัย ในชีวิต ในอัตภาพร่างกายเนี่ย เฮาบ่ได้หลง เพราะนั้นมันหลง หลงในรูป ในร่าง ในยศ ในตำแหน่ง ในสมบัติทั้งหลาย แต่ความจริงแล้วทั้งหลายเนี่ย รู้ๆ กันอยู่ว่าแม้แต่พระพุทธเจ้า สมบัติของเพิ่นก็ยังหลายกว่าเฮา เพิ่นเป็นหยังค่อยถิ่มสมบัติแล้วออกบวช กินกลางดิน กินกลางดิน นอนกลางทราย เพิ่นเป็นหยังค่อยเอาลูกเอาเมีย เอาพ่อเอาแม่ เอาคนในยุคนั้นออกบวช รู้ธรรมะกันสมัยครั้งไปเมืองอินเดียนี่ เพราะว่าเพิ่นมองเห็นแล้วว่าสัจธรรมคนนั้นน่ะเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย ต้องหาอริยทรัพย์ภายในไว้ อย่างคุณนายวนารัตน์ แล้วก็บ่ประมาท แล้วก็เป็นคนทำบุญทำทาน หรือว่าเป็นผู้อุปถัมภ์วัดว่านั่นน่ะไป อุปถัมภ์วัดวา ว่าจะมีอันใดบอกได้ ได้เบิดทุกอย่างนั่นน่ะไป เนี่ยก็เรียกว่า มีงานบ้าน งานโรงเรียน งานวัด เพิ่นมีทรัพย์ เพิ่นมีสมบัติ เพิ่นก็อุปถัมภ์ มีรถก็ซอยรถ มีเงินก็ซอยเงิน มีแฮงก็ซอยแฮง มีลูกมีหลาน มีผัวก็ใช้ผัวมาซอย เนี่ยก็เรียกว่าเพิ่นบ่ประมาทในวัยของเพิ่น เพิ่นก็บ่ได้ฮู้ดอกว่าลาวสิมีอายุเท่านี้ ทุกคนก็บ่คิดว่าเจ้าของสิตายอายุเท่าใดเด้ บางคนก็มีอายุยืน 80 ปี 90 ปี แต่ว่าอายุยืนบ่เคยทำบุญทำทาน ก็เรียกว่าแก่แบบไอ้เรี่ยราด แก่แบบเดี๋ยวโตนสร้างเนี่ยนะ อายุหลายเด้อ แต่ว่าวัดก็บ่เคยเข้า ก็เรียกว่าบุญทานก็บ่เคยเฮ็ด ประกาศอันใดก็บ่เคยสร้าง สร้างโบสถ์สร้างศาลาเด้อ พ่อออกแม่ออกเอ้ย ตายที่ไปซื่อๆ ก็มี แต่ว่านั่นแล้วแต่คน แต่ว่าคนมีพร้อมทุกอย่าง เมื่อมีพร้อมทุกอย่างนี่ก็ทำคุณงามความดี อย่างคุณนายวนารัตน์ถือว่าลาวก็ถือว่าสร้างคุณงามความดีบ่ประมาท ในวัยในชีวิตของลาว ถือว่าได้อายุเท่านี้ แต่ว่าได้สร้างคุณงามความดีไว้ระดับหนึ่ง ก็ยังในหลวงรัชกาลที่ 5 ลาวบ่ได้อายุหลายเด้ อายุประมาณนี้นะ 54 55 ปี ลาวก็สวรรคต แต่ว่าลาวทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติของเฮาเนี่ย เลิกทาสอย่างนี้ โดยเฉพาะโลกเลิกทาส สร้างทางรถไฟบ่เท่าใดดอก สร้างให้คนไปเที่ยวไปกิน แต่ว่าเลิกทาสนี่ พวกเจ้าเคยเห็นทาสบ่ โอ้ เป็นตาเหลือโตนว่า ทาสก็คือจั่งงัวจั่งควายเนี่ย เอาคนเป็นงัวเป็นควายไปเฮ็ดไร่ไปเฮ็ดนาไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ้าเฮาศึกษาประวัติศาสตร์รุ่นนั้นเนี่ย โอ้ เป็นตาเหลือโตนทาส เราก็สิมองเห็นจุดนี้แหละ ประกาศเลิกทาส เพราะนั้นก็คนไทยเฮาเนี่ยเป็นอิสระได้ไหม เป็นอิสระ คนที่บ่แม่นเจ้าขุนมูลนายนะ จั่งพวกเฮาเนี่ยรอดโตไปนำ ถ้าบ่ประกาศเลิกทาส เฮาสิเป็นจั่งใดนะ เฮาสิเป็นอันทาสของคนรวย คนจน คนมียศ มีตำแหน่ง เพราะว่าคนเนี่ยถ้ามียศมันก็หลงยศ มีตำแหน่งก็หลงตำแหน่ง มีเงินมันก็หลงเงิน คือความหลง พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนให้คนทำลายอัตตาตัวตน บ่ให้หลงในร่างกาย ในยศ ในตำแหน่งจนเกินไป เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุกับสามี ลูกๆ หลานๆ ที่ได้ทำ จะเรียกว่าจัดงานศพให้ผู้ที่เป็นภรรยาเนาะ ตามตรงหน้าตรงตานั่นแหละ ก็เรียกว่าเมื่อเราจากไปแล้ว เราก็ทำสุดความสามารถ ตามสติตามกำลังศรัทธา ตามญาติสนิทมิตรสหาย ตามประเพณีชุมชนของพวกเฮานี่แหละ เรื่องเหล่านี้แหละที่เฮาเฮ็ดไป นอกจากสิ่งที่เราได้ทำของเราไว้โดยส่วนตัวแล้ว ว่าที่เป็นการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญเมตตาภาวนา มันก็เป็นส่วนที่เราเฮ็ดไว้ขณะที่เรามีชีวิตอยู่ และอีกส่วนหนึ่งก็คือหลังจากเราเสียชีวิตลง หมดลมหายใจ ผู้เป็นลูกเป็นหลานก็ได้แสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทิตา ก็ได้เฮ็ดบุญจัดงานศพให้กับเรา ถ้าเรามีจิตวิญญาณ ถ้าเราบ่ได้ทันไปไสแล้วก็ดี ก็เรียกว่าก็มาอนุโมทนาสาธุ ส่วนมากก็ที่มาอนุโมทนานั่นแหละ ก็ที่มาเห็นคือจั่งเฮาคนตาย พระพุทธเจ้าเพิ่นว่าคือจั่งคนนอนหลับนี่ล่ะ เพิ่นคือนอนหลับออกจากร่างแล้วก็ฝันว่าเจ้าของไปนั่นไปนี่ มีคนนำไป มียมบาล มีพ่อ มีแม่ มีคนรู้จัก มีพระนำไป ไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ แล้วก็มาเบิ่งร่างเจ้าของ เข้าร่างเจ้าของ บ่ได้ โอ้ กูตายแล้วตั๊วเนี่ย ที่ว่านั่นนะ ก็เห็นมานี่ ก็มาเห็นลูกสาว เห็นหลานสาว ก็ได้เอิ้นถามอยู่ ผู้อยู่นี่เด้อล่ะ น้องอยู่นี่เด้อล่ะ คุณหมอ ก็เอิ้นบ่ปาก ก็ได้ว่านั่นนะ <laughs> ก็ยังเฮาฝัน เป็นจั่งซั้นละ เราก็ได้มาก็มาอนุโมทนา หลังจากนั้นเขาก็ไปตามเหตุตามปัจจัย บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดให้นี่ก็ถือว่าเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่วนหนึ่ง เรา มีดวงจิตที่พอที่มาอนุโมทนาได้แล้วก็มาโมทนา ส่วนบุญที่เฮาเฮ็ดไปก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งให้เรา ให้สู่ เรียกว่าถ้าเรามีความทุกข์ ก็ให้เราได้พ้นจากทุกข์ด้วยบุญกุศลที่สามีลูกๆหลานๆญาติมิตรสหายให้ ถ้าเรามีความสุข อากาศจิมาอนุโมทนาบุญ โอ้ ลูกกู ผัวกู หลานกู พี่น้องกู ลูกหาลูกชาวบ้าน ลูกน้องก็ได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน ต่างคนคนละไม้คนละมือ พี่ซอยสองน้องซอยหนึ่ง โบราณเพิ่นว่า งานนั้นก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ธรรมเทศนาก็จบลงไว้แต่เพียงแค่นี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้